สวัสดีครับนักเรียนสบายดีไหม เฮ็ดอีหยังอยู่ ลำแต่แต่เจ้า อ่าสวัสดีครับนะครับมาเจอครูแอมนะครับเมื่อกี้ครูแอมพูดภาษาอะไรเอ่ยนักเรียนฟังเข้าใจไหมอ่ะนะครับ วันนี้ครูแอมจะมาสอนนักเรียนเรื่องภาษาถิ่นนะครับภาษาถิ่นไปดูกันเลย ภาษาถิ่นนะครับก็คือภาษาย่อยนะครับที่ใช้ในถิ่นใดถิ่นหนึ่งนะครับในประเทศนั้นๆซึ่งภาษาถิ่นนะครับของไทยเราก็มีทั้งหมดสี่ถิ่นด้วยกันนะครับก็คือภาษาถิ่นกลางถิ่นใต้ถิ่นเหนือถิ่นอีสานนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับภาษาถิ่นกลางนะครับเป็น ภาษาถิ่นภาคกลางนั่นเองนะครับก็คือเป็นภาษาที่เราใช้กันในปัจจุบันนะครับที่เราใช้การติดต่อสื่อสารทางราชการต่างๆนะครับซึ่งภาคกลางก็จะมีหลายจังหวัดนะครับที่ใช้ภาษาถิ่นกลางเช่นเพชรบุรีกาญจนบุรีกรุงเทพนะครับอยุธยาสุพรรณบุรีเป็นต้นนะครับ ภาษาถิ่นเหนือนะครับก็คือภาษาในภาคเหนือนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่าภาษาถิ่นพายัพหรือว่าคำเมืองนะครับซึ่งภาษาที่ใช้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในทางภาคเหนือเช่นจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำปางเป็นต้นนะครับ ต่อไปเป็นภาษาถิ่นอีสานนะครับก็คือภาษาที่ใช้กันในภาคอีสานนะครับการติดต่อสื่อสารก็จะอยู่ในจังหวัดนครพนมขอนแก่นอุดรธานีนะครับซึ่งภาษาถิ่นอีสานเนี่ยมันจะเหมือนกับคล้ายๆกับภาษาประเทศเพื่อนบ้านของเรานักเรียนรู้ไหมครับมันคืออะไรครับประเทศอะไรครับประเทศลาวนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นภาษาถิ่นใต้ก็คือภาษาที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ติดต่อ สื่อสารกันในภายจังหวัดภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็จะมีจังหวัดชุมพรลงไปเลยนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็มี ประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนล่างนะครับที่ติดกับชุมพรเนี่ยก็ใช้ภาษาใต้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับตัวอย่างภาษาถิ่นนะครับภาษาถิ่นเหนือถิ่นอีสานถิ่นกลางถิ่นใต้นะครับในแต่ละคำศัพท์ว่าเขาใช้กันอย่างไรนะครับ อ่ะมาดูนะครับคำว่ารองเท้า ถิ่นกลางนะครับก็ภาษากลางนั่นเองนะครับเรียกว่ารองเท้าภาษาเหนือเรียกว่าเกิบภาษาอีสานเรียกว่าเกิบภาษาใต้เรียกว่าเกือกนะครับ ต่อไปมะละกอนะครับภาษากลางก็มะละกอใช่ไหมครับภาษาเหนือเรียกว่า มะกล้วยแต๊ดนะครับภาษาอีสานเรียกว่าบักคุ้งภาษาใต้เรียกว่าลอกอนะครับเดี๋ยวครูจะออกเสียงนะครับภาษาใต้เพราะว่าครูถนัด นะภาษาใต้ออกเสียงเป็นสำเนียงใต้เลยนะครับต่อไปสับปะรดนะครับสับปะรด ภาษากลางก็สับปะรดภาษาเหนือก็ บะขนัด นะครับภาษาอีสานบักนัดภาษาใต้ อย่านัด อ่า ฝรั่งภาษากลางเรียกว่าฝรั่งภาษาเหนือเรียกว่าบักแก้วภาษาอีสานเรียกว่าบักสีดาภาษาใต้เรียกชมพู่ วิ่ง นะครับภาษากลางวิ่งนะครับภาษาเหนือเนี่ย ล่นนะครับภาษาอีสานเรียกว่า แล่นนะครับภาษาใต้เรียกว่าแล่น แล่นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับคำว่าวิ่งเนี่ยก็บางคำก็ไม่ได้ต่างกันนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะสำเนียงเช่นภาษาอีสานกับภาษาใต้เนี่ยสำเนียงอาจจะต่างกันนิดนึงเนาะ อ่ะต่อไปคำว่ากินนะครับภาษากลางเนี่ยก็คำว่ากินภาษาเหนือภาษาเหนือ กินภาษาอีสานก็กินนะครับภาษาใต้ก็ กินนะครับเห็นไหมแค่สำเนียงมันต่างกันเฉยๆบางคำนะครับ ต่อไปคำว่าอร่อยภาษากลางนะครับอร่อยภาษาเหนือก็ลำลำขนาดภาษาอีสานแซบแซบอีหลีภาษาใต้ก็ร้อยร้อยจังงู อ่าต่อไปคำว่าดูนะครับภาษากลางก็คำว่าดูเฉยๆนะครับภาษาเหนือ พอนะครับภาษา อีสานเบิงภาษาใต้แลนะครับ อ่ามาดูคำต่อไป พูดนะครับภาษาภาษากลางคำว่าพูดภาษาเหนือคำว่าอู้ภาษาอีสานเรียกว่า ว้าวว้าวว้าวนะครับภาษาใต้ แหลงนะลูกแล่ง โกรธนะครับภาษากลางก็โกรธภาษาเหนือเนี่ยโขดภาษาอีสานศูนย์ภาษาใต้วิบ วิบนะครับวิบ พ่อนะครับภาษากลางก็พ่อภาษาเหนือเนี่ยป้อจะออกเสียงปอปานะครับป้อ ภาษาอีสานอีพอภาษาใต้พ่อนะครับ ต่อไปคำว่าเดินนะครับภาษากลางก็คำว่าเดินภาษาเหนือก็เตียวนะครับภาษา อีสานเรียกว่า ย่าง ย่างนะครับย่างภาษาใต้ว่าเดินนะครับหรือว่าย่างก็ได้เนาะ คำว่าฉันนะครับภาษากลางเนี่ยคำว่าฉันภาษาเหนือคำว่าข้าเจ้าภาษาอีสาน เรียกว่าข่อยภาษาใต้เรียกว่า ฉาน ช่านนะครับ อ่าต่อไปคำว่าช้างนะครับภาษากลางก็คำว่าช้างภาษาเหนือคำว่า จ้างจ้างนะครับเอาจะออกจ้างนะครับจอจานจ้างอีสานเนี่ยสร้างสร้างซอโซ่นะครับภาษาใต้เนี่ยออกชอชิงเลย ช้างช้างนะครับ อ่ะนักเรียนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับภาษาถิ่นนะครับในคลิปนี้ ถ้านักเรียนดูคลิปครูแอ้มนะครับ นักเรียนก็สามารถทำใบงานได้ถูกต้องแน่นอนเลยนะครับ เวลานักเรียนทำใบงานนะครับ อย่าลืมนะครับ เขียนด้วยลายมือที่สวยงาม แล้วก็ตกแต่งใบงานให้สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ก็สามารถสอบถามครูแอ้มได้นะครับ โทรมาก็ได้หรือว่าส่งมาในไลน์ ส่วนตัวนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วทุก หน้านะครับในชุดที่ สิบสองให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งครูแอ้มนะครับครูแอ้มจะได้ตรวจตรวจตรวจแล้วก็ส่งกลับไปให้นักเรียนดูว่าถ้าผิดตรงไหนนักเรียนจะได้แก้ ถ้าถูกแล้วก็ไม่ต้องแก้นะครับ แล้วครูแอ้มจะได้ให้คะแนนได้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันนะครับในคลิปต่อไปครับผม